สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็คงต้องคุยกับประเด็นเรื่องราวที่กำลังเอ่อ เป็นที่จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่กลางเดือนมีนานะครับ กลางเดือนนี้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันใกล้กับ เส้นตายนะครับ ที่ทางทีมเนี่ยเขาจะ leak data เดี๋ยวเรามาลองไล่ ย้อนดูกันไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอแรกที่ผมเห็นนะครับจะแชร์มาจากเพจของต่างประเทศนะครับ ก็คือเป็นเว็บบอร์ดตัวหนึ่ง เป็นเว็บบอร์ดใต้ดินนะครับ ที่เขาจะขายข้อมูลนะครับ อย่างในเคสเนี้ยนะครับ ก็ไอ้ Breach Forum Breach Forum นะครับไอ้ไอ้ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างที่น่าสนใจ นะครับโอเคเราเรามาดูนี้ก่อนนะครับไอ้ Breach Forum เนี่ยก็คือเป็นที่ที่ขายข้อมูลนะครับ เวลาแฮกเกอร์ไปแฮกมาได้เนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลมาขายนะครับ ก็วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับเขาก็มีการโพสต์นะโดยตั้งชื่อเนี่ยใกล้เคียงมา ของเรามีก้าวไกลใช่ไหมอันนี้ก้าวใกล้นะโลโก้โลโก้อะไรเนี่ยนะก็ใกล้เคียงเขากลุ่มนี้เป็นเป็น username ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพิ่งจอยเลย นะถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ปกติในในฟอรัมพวกนี้นะครับเวลาเขาซื้อขายกันเนี่ยบางทีเขาก็จะดูเหมือนกัน นะครับว่า user มันเชื่อถือได้แค่ไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแล้วก็หายไปเลยหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้ดูท่าโอเคนะครับเป็นเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นพวกสแกมเมอร์ คือในในฟอรัมพวกนี้มันมีหลายเคสนะครับบางเคสก็เป็นการที่ไปรวบรวมข้อมูลนะครับเอามาขายข้อมูลจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเงี้ย แต่งานเนี้ยดูดูเหมือนจะเป็น ใช้ได้จริงนะครับแต่ที่น่าสนใจคือ user เนี้ยนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแคมเปญนี้โดยเฉพาะ นะครับ ก็คือจะเห็นว่าเขาเพิ่งโพสต์ไปสี่โพสต์เองนะครับมี thread ที่พูดคุยกันอยู่สอง thread แล้วก็ reputation score เนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่นะสถานะก็ยังเป็น นะครับลักษณะของเป็น member ใหม่อยู่เลยอ่ะเพิ่งจอยอ่ะ reputation เลยยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ ตอนที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลนะครับของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ไอ ไอ Personal Identity Information นะของคนไทยนะครับห้าสิบห้าล้าน record นะครับ โดยที่ข้อมูลพวกเนี้ยเขาก็จะบอกว่ามี Citizen ไอ ดี นะครับมีชื่อมี วันเกิดนะครับที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งเบอร์โทรศัพท์ตัวเนี้ยนะครับเป็นเขาบอกว่าเป็น actual number ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ คนคนนั้นเนี่ยยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์ที่ถูกลงทะเบียนไว้กับรัฐบาลทั่วๆไปนะบางทีเราก็ลงโม่ๆไปอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่เขา offer เนี่ยน่าสนใจคือแสดงว่าเขาตั้งใจขายจริงๆนะ นะครับคนนี้พอเขาได้ข้อมูลเนี่ยก็คือเขาตั้งใจจะขายจริงๆ คือเหมาหมดก็ได้นะครับ buy all data เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะต้องการข้อมูลบางส่วนนะครับก็ติดต่อเขาได้นะครับหรือว่าจะจะส่งชื่อมาก็ได้นะครับซื้อเป็นรายการเนี่ยเขาก็ขายเหมือนกันนะครับใครสนใจเนี่ยนะครับก็ติดต่อผ่าน channel หลายทางนะเป็น พี เอ็ม ของบอร์ดเองนะครับหรือว่าเป็น Proton Mail อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็มี เอ่อเขาบอก source นะฮะ somewhere in the government นะฮะ in government <laughs> somewhere <laughs> นะเขาบอก somewhere ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอ่อ format เป็น ซี เอส วี นะคือเป็น text file ธรรมดานะครับ แล้วก็ hacker เนี่ยคือเก้า near the third นะฮะเป็นเก้า near the third อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะมีความหมายหรือเปล่า แล้วก็ ตัว ลิงก์นะเขามีการแชร์ลิงก์ข้อมูลตัวอย่างนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวอย่างเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เขามาแชร์แชร์ดูกันเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของคนผมผมเคยพูดถึงเรื่องเนี่ยไว้ในพอดแคสต์ของ ThainetD ไปละนะครับ แต่นี้ก็เลยอ่ะมาทำเป็นวิดีโอแล้วกันเพื่อจะได้เห็นภาพไปด้วยกันนะครับ อาจจะเห็นว่าในในในโพสต์เนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันว่า อ่า repost ใหม่นะเพราะว่าไอ้ลิงก์ที่เคยแชร์ไว้ตอนแรกมัน broken ไป นะเขาก็แชร์ข้อมูลนะครับก็มีคนเข้าไปดูข้อมูลก็เออมันก็มีข้อมูล record เป็นของคนทางใต้กับคนที่นนทบุรีอะไรเงี้ยนะครับอ่า record มันก็เยอะเท่าไหร่ นะครับก็แต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็เป็นเหมือนที่เขาพูดจริงนะครับเป็น user ไอ ดี ชื่อนะครับวันเกิดอะไรพวกนี้ก็คือมามาตรงเหมือนกัน นะก็คือจะเห็นว่าตัวเนี้ยตั้งแต่นะครับวันที่ เดือนมีนานะตั้งแต่เดือนมีนาละที่เขาแชร์มาแล้วก็ พอมันเริ่มเป็นข่าวเนี่ยนะครับมันก็จะมีคือปกตินะครับ trick trick ของพวกเนี้ย คือเจตนาของที่เขาจะขาย Data หรือเขาเป็นเป็นโบรกเกอร์ที่ขาย Data เนี่ยเขาก็ต้องอยากขาย Data แหละนะครับจากที่เขาโพสต์มาเนี่ยนะครับก็คือเขาคงต้องการขาย Data จริงๆแหละ นะครับแล้วดูจากชื่อ username เนี่ยเราก็พอเดาได้น่าจะเป็นคนไทยนี่แหละ <laughs> หรือหรือมีคนไทยเป็นหนึ่งในทีมนะครับมีมีคนไทยอยู่ในทีมด้วยก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราก็รู้จักใช่ไหมบ้านเราก็มีแก๊ง call center มีอะไรเยอะไปหมดเลย นะครับ แต่ก็คือเออก็น่าจะเป็นคนไทยแหละนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มีการอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นนะครับจำไม่ได้แล้วเป็นเพจไหนแต่ใน Facebook นะที่เขาพูดถึงกันบ่อยเนี่ยก็จะมีจ่านะเพจของจ่านะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือปักไทยนะครับปักไทยมหาชนีอันนี้ผมก็ตามอยู่นะคอยซื้อปักกันตลอดเขาก็เล่าเอาพวกนี้มาแชร์ให้ดูเหมือนกัน อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ที่เริ่มน่าสนใจนะครับก็คือเอ่อข้ออย่างแรกเลยนะครับเอ่อข้อความนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะ พวกเนี้ยที่ผมอ่านนะข้อข้อข้อความพวกเนี้ย มันไม่ได้เกิดจาก Google Translate นะครับมันเป็นลักษณะที่ว่าผมเชื่อว่าเขามีคนไทยอยู่ในแก๊งแน่นอนนะครับเพราะว่าข้อความที่ใช้เนี่ยดูดูเป็นไทยดีแล้วจริงๆเนี่ยน่าสนใจนะนะอย่างผมเนี่ยผมสนใจมากเลยนะก็คือแต่แต่เนี้ยคือเป็นปกติละเป็นแนวแนวทางปกติของคนอยากขายข้อมูลใช่ไหมคือคนอยากขายข้อมูลเนี่ยแม้แต่นะครับที่จะ ให้แยกเป็นชิ้นๆหรือแบบไหนก็ได้ก็ขายอยู่แล้วเขาเป็น Data Broker ยังไงเขาก็อยากขาย นะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็คือทางที่จะมากระตุ้นก็คือว่าเขาก็ทำเป็น deadline ขึ้นมานะทำเป็น deadline ขึ้นมา ตอนนั้นคือ deadline ของเขาเนี่ยนะครับก็คือวันที่ห้าเมษายนนะครับก็อีกเท่าไหร่ สามสี่ วันเนี่ยสามวันเนี่ยนะครับก็จะมีการเผยแพร่นะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าเขาบอกว่า วันที่ห้าเมษายนเนี่ยนะถ้าเกิดคุณไม่จ่ายนะคุณไม่ติดต่อกลับเข้าไปเนี่ยนะครับองค์กรที่คิดว่าเป็นเจ้าของข้อมูลแล้วไม่ติดต่อกลับเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็จะแจ้งเอามาเลยว่าเขาเอามาจากไหนได้ยังไงนะครับ แล้วก็เห็นไหมเขาพูดถึงว่าตอนนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วนะตัดสินใจให้ดีๆเราไม่ได้ล้อเล่น นะครับผมเชื่อว่าเขามีจริงนะเขามีข้อมูลจริงเขายังยืนอีกเหมือนกันนะครับ พี โอ ซี ก็คือ Proof of Concept ถ้าเกิดใครคิดว่าเขาอำเนี่ยลองส่งนะครับลองส่งชื่อหรือหมายเลขโทรศัพท์มานะครับเดี๋ยวเขาจะเช็คเขาจะ confirm กลับไปให้ว่าคือเป็นการ proof แหละนะครับว่าเขามี data จริงๆนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนแหละนะครับว่าแก๊งเนี้ยคงได้ข้อมูลไปจริงนะครับแล้วก็ อยากขายข้อมูลจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มี คือ motivate เขาคือ finance เนี่ยแหละนะครับก็คือเขาต้องการขายข้อมูลจริงๆเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นคือก็ ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่เขาใช้เป็น เครื่องมือในการกระตุ้นให้ตัดสินใจจ่ายตังค์เนี่ยนะครับคือปกติประมาณนี้แหละนะครับอีกอันนึงก็คือเขาพยายามส่ง นะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปในหลายสื่อมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่ Data Leak ไปเนี่ยนะ Data Leak มันมีชื่อมีอะไรใช่ไหมเขาส่งตัวนี้หาเลย นะครับที่ดังๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างคุณสรยุทธ์นะครับหรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยนะครับมีหลายคนมีหลายคนล่าสุดพระมหาสมปองก็เอาเขาด้วยนะพระมหาสมปองก็เพิ่งแชร์ว่าเอ้ยตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส มาหาเขานะว่าเอ้ยเรามีข้อมูลเขาซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจริงเว้ยนะครับข้อมูลจริงๆนะของอย่างของผมเองเนี่ยก็คือเลขทุกอย่างครบเลยนะครับทั้งเรื่องของเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์วันเกิด นะเพราะฉะนั้นคือ ข้อมูลตัวนี้ค่อนข้างจริงนะคือคือต้องต้องยอมรับทำต้องทำใจข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อมูลเราหลุดไปกันแล้วล่ะ นะครับ แล้วก็ข้อมูลพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้ในนิยามของ ท่านรัฐมนตรีเหมือนกันนะฮะกระทรวง ดี อี เอส คือจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่ามีงานสองอย่างขนานกันนะครับในทีมที่เข้าไปช่วยวิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ก็น่าจะมีอยู่นะครับเขาจริงๆเขาก็น่าจะพอรู้ในทางเทคนิคเขาน่าจะพอรู้แล้วล่ะว่า ใครข้อมูลรั่วมาจากไหนนะครับ เพราะพวกนี้คือจากลักษณะของ record เนี่ยนะครับมันก็พอไปเทียบได้แหละว่าใครเก็บ database ในรูปแบบนี้บ้างนะคนที่ ก็คงคงพยายามเงียบๆกันอยู่นะครับรอดูว่าจะยังไงกันดีหรือจะหาทางออกดีๆยังไงเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไป blame มากนะคือผมเชื่อว่าเขาทำงานอยู่แล้วล่ะนะแต่ทีนี้คือคนที่ชงเรื่องให้รัฐมนตรีพูดเนี่ยก็คงต้องดูประเด็นแหละคือรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ลงไปดูเองหรอกก็คงมีคนรายงานขึ้นไปนะครับ ก็คืออาจจะมีการสื่อสารกันผิดนะข้อมูลพวกนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับมีความละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ซึ่ง ผู้โจมตีผู้ที่ได้ไปเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับแน่นอนนะครับที่เราเจอกันอยู่นะพวกไอ้โทรสนาที่เป็น scam call นะครับโทรมาหลอกลวงเนี่ย คราวนี้ผมผมอยากจะไม่รู้จะยังไงจะช่วยกันสื่อสารแล้วกันพยายามคุยถ้าเกิดเราเราคุยกับเพื่อน นะครับถามว่าเคสเนี่ยมันจะอันตรายแค่ไหนก็บอกเขาง่ายๆเลยต่อจากนี้ไปเนี่ยไอ้พวก call ที่เป็น scam เข้ามาเนี่ย มันจะเหมือนจริงมากๆนะครับมันจะรู้ชื่อรู้วันเกิดเรารู้ที่อยู่เรานะครับแล้วก็รู้เลขบัตรประชาชนนะครับพวกเนี้ยจะเป็นจะเป็นจะมันจะรู้อะไรที่ที่มากคือเมื่อก่อนไม่ใช่ไม่รู้นะเพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันรู้เนี่ยห้าสิบห้าล้าน record นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ประเด็นเหมือนกันนะก็จะมีคนบอกโอ๊ยมันไม่มีไม่มีทางหลอกลวงไปขนาดนี้ได้ยังไงอย่าลืมว่าห้าสิบห้าล้าน record เนี่ยพอมัน export เป็น ซี เอส วี แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็สามารถค่อยๆแอบส่งทยอยส่งออกมาได้แหละไม่เพราะนั่นคือผมเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยหลุดแน่นอนนะแล้วก็ที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับก็คือเขาต้องการหลายอย่างนะอย่างแรกเลยเขาต้องการให้ช่วยกัน พี อาร์ เพื่อกดดันรัฐบาล นะเพื่อเป็นการยืนยันนะเขาก็มีการส่งไปนะครับไปหาอาจารย์ปริญญาก็โดนนะอาจารย์ปริญญาก็ก็ได้รับไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะก็มีการไปแจ้งความกันนะครับ เพราะนั่นคือเขาต้องการให้ออกสื่อนะเขาต้องการให้ออกสื่อเพื่อเป็นการ แต่ผมสงสัยเหมือนกันนะอย่างจ่าเนี่ยจ่าไอ้จ่าจ่าพิชิตเนี่ยนะผมว่าแกก็ได้เอาหรือหรือว่าเพราะว่าไม่มีใครไอ้ attacker เนี่ยไม่รู้ชื่อจริงแกนะอาจจะไม่รู้ชื่อจริงแกแต่อันนึงที่ผมสนใจนะจริงๆผมว่าอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละนะที่เป็นส่วนหนึ่งในทีมอันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละคือคือถ้าเกิดสังเกตในใน batch แรกๆที่เขาส่งเนี่ยนะครับอย่างผมเองเนี่ยเขาเขาไม่ควรจะส่งหาผมเลยนะครับยกเว้นเขาจะเคยได้ยินอาจจะเคยเห็นว่าเอ้ผมมีช่องอะไรหรือเปล่าอะไรอยากจะ พี อาร์ เพราะมันไม่ได้ส่งหาทุกคนนะเพราะว่าการได้ส่ง เอส เอ็ม เอส หาห้าสิบห้าล้าน record เนี่ยมันเสียตังค์เหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นคือก็เป็นไปได้แหละเขาคงเลือกใน batch ที่จะช่วยกันในการกระจายข่าวให้เขาเพื่อกดดันนะครับ เขาก็ส่งมาเอาของทางผมมาด้วยนะครับบอกบอกมาด้วยว่าเอ้ยมันมีมีอยู่ซึ่งซึ่งข้อมูลน่าสนใจข้อมูลพวกเนี้ย นอกจากจะเอาไปทำให้ scam ได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ผมห่วงนะเรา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 คงเคยใช้บริการ call center ของหลายๆที่เขาจะให้เรายืนยันตัวตนใช่ไหมก็เขาจะถามข้อมูลพวกนี้แหละวันเกิดหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่อะไรพวกนี้ตอนนี้มันกลายว่าไอ้พวกนี้มันจะมีข้อมูลจริงของเราละต้องระวังคือผมหลายครั้งนะเวลาข้อมูล leak เนี่ยผมพยายามแชร์กับ call center อย่างของผมเนี่ยครั้งหนึ่งมือถือผมเนี่ยนะระดับ Serenade เลยเคยหลุด นะครับแล้วผมก็พยายามบอกซิ Serenade call center นะว่าเฮ้ยต่อไปนี้เวลายืนยันตัวผมเนี่ยห้ามใช้ข้อมูลพวกนี้นะแต่เขาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเวลาเราโทรหาเข้าไปเนี่ยเขาจะให้ยืนยันว่าเป็นเราเนี่ยเขาก็ถามข้อมูลที่เคย leak ไปแหละถ้าใครเคยจำได้นะครับใช่ไหมมันมีเคสของผู้ใช้มือถือนะที่เป็นระดับผู้ใช้บริการสุดๆเลยอะนะครับ หลุดไปนะไม่รู้หลุดไปจากไหนจำไม่ได้ละผมก็เห็น Data ละข้อมูลผมก็หลาเลยนะครับก็คือข้อมูลเราเนี่ยหลุดกันไปหลายรอบแล้วล่ะนะอันนี้ยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะซึ่งพวกนี้ไอ้ไฟล์พวกนี้มันเป็น Public เนาะคือคือคนที่เป็น scammer หรืออะไรพวกนี้เขาจะพยายามทำ profiling เขาเก็บข้อมูลเนี้ยเก็บเล็กผสมน้อยสักวันสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้จักตัวตนเราหมดเลยนะครับเพราะที่ผมห่วงคือไอ้หน่วยงานต่างๆเนี่ยที่มันใช้การยืนยันตัวตนเนี่ยคุณจะต้องมีการปรับด้วยนะอย่าไปโทษอย่าไปโทษเจ้าของข้อมูลอย่างเดียวนะคุณจะต้องมีการ ปรับข้อมูลอะไรหลายๆอย่างอีกอันนึงนะความคืบหน้าของในที่น่าสนใจเนี่ยนะครับวันนี้มันจะเริ่มมีการตอนแรกเนี่ย deadline มันอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าวันที่ห้าเมษายนนะครับอีกห้าวันนะครับจะมีการแฉข้อมูลออกมาแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับเอออันไหนก่อนวะ อันนี้มั้ง นะครับ เอ่อโดยโดยคร่าวๆคือมีข้อมูลออกมานะครับที่แชร์กันในเว็บหลายในในเพจหลายเพจเลยนะครับบอกว่าเฮ้ยเขาไม่แฉละนะคล้ายๆกับว่าเอ่อมีเอ่อเหมือนกับมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะครับเขาพูดถึงลักษณะของสปอนเซอร์อ่า message นี่คืออันนี้นะครับอ่า operation เนี่ยจะจะไม่ส่งละนะครับเพราะฉะนั้นคือเกิดจะมีการ conflict กับสปอนเซอร์จะเห็นว่าเริ่มมี เอ่อเรียกว่าอะไรบุคคลที่สามโผล่ขึ้นมาแล้วนะคือที่เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์นะคนผู้สนับสนุนนะว่างั้นเถอะ นะครับก็คือแต่ก็ดีนะคือผมว่าว่าจะจริงนะเขาบอกว่า we don't wanna hurt all of you and also we disagree with this dirty policy political operation as the plan went too dirty so we have no reason to continue making this privacy disaster ขอให้จริงเถอะนะครับคือคือคือคล้ายๆกับว่าสปอนเซอร์เขาเนี่ยนะครับมีความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างสปอนเซอร์เนี่ยต้องการใช้เหตุการณ์เนี่ยเป็นเกมการเมืองนะครับที่เขามองว่ามันไม่ไม่แฟร์เท่าไหร่เขาก็เลยเออโอเคจะจะหยุดแล้วนะครับจะไม่ไม่อยากให้มีผลกระทบคือเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม ถ้าผมคุยกับแฮกเกอร์ได้เนี่ยผมจะบอกเขาเลยว่าเฮ้ย อันนี้มันอันตรายมากๆเลยห้าสิบห้าล้าน record เนี่ยนะครับลองคิดถึงภาพประชากรไทยเนี่ย นะครับที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเขาจะได้ รับผลกระทบอีกเป็นเวลานาน นะเพราะฉะนั้นคือนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับที่เขาจะไม่แชร์ละเพราะไอ้ที่เขาบอกมาตอนแรกเขาจะแชร์แบบ Public มันน่ากลัวมากเลยนะคือเรียกว่าแก๊ง scammer ทุกแก๊งเนี่ยจะได้ไปหมดเลย นะถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราหลุดไปเยอะๆแล้วก็เถอะอันนี้เหลือไว้บ้างก็ดีนะตอนนี้เขาบอกว่าโอเคเขาขัดแย้งกับสปอนเซอร์บางอย่างนะเรื่องที่สปอนเซอร์เนี่ยอย่างตอนแรกบอกว่าใช่ไหมก่อนหน้านี้มี message ว่าวันที่ห้าเนี่ยจะแชร์ว่าแชร์แชร์ว่าเอาข้อมูลไปจากที่ไหนใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้มันเหมือนจะถูกเอาไปใช้เป็นเกมการเมืองละนะครับกับสปอนเซอร์เดี๋ยวต้องดูแหละว่าในแง่ของสปอนเซอร์เนี่ยตกลงเป็นใครใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่าอันนี้เขาพูดถึงอะไร at least this few day we see the great movement how government should concern on citizen security and policy เอ่อ message ค่อนข้างเป็นบวกนะครับกับฝั่งรัฐบาล นะครับก็คือเขาบอกว่าในในวันที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์เริ่มมีข่าวขึ้นมาจริงๆมันเกิดมาตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะ จนกระทั่งเอ่อไม่ไม่เป็นไรเริ่มมีการส่ง เอส เอ็ม เอส กระตุ้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาเริ่มเห็น activity เหมือนที่เราเห็นแหละรัฐบาลเริ่ม take action มากขึ้น นะเขาบอกว่าเออตอนนี้มันเริ่มเห็นทางที่ดีนะครับของรัฐบาลที่ช่วยนะครับปกป้องเอ่อเพิ่มความปลอดภัยและ privacy message นี่คือเป็นบวกรัฐบาลมากๆเลยนะครับแต่ก็ดีกับเราด้วยแหละคือถ้าเกิดเขาคิดอย่างนี้ได้อะโอเค นะครับ แล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับที่เขาสรุปมาจริงๆใน message ผมเห็นมันจะเป็น chat log นะอันนี้พอดีผมไป capture เข้ามานะครับที่จากอีกอีกเพจหนึ่งมันแชร์มา ข้อเท็จจริงคือนะครับ we didn't buy data from any authority คือลักษณะทำไมเขาถึงบอกเขาไม่ได้ buy data การที่การที่โบรกเกอร์นะครับการที่คนขายข้อมูลเนี่ยได้ data มามันมีหลายแบบก็คือบางทีก็ไปซื้อต่อนะครับจากคนอื่นขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ เขาบอกเขาไม่ได้ซื้อมานะครับเขาบอกเขาไม่ได้ซื้อ Data ตรงนี้มาจากคนอื่น แล้วก็เขาบอกตัวเขาเองไม่ใช่สแกมเมอร์นะครับแล้วก็ เขาตอนนี้เขายังไม่ได้ขายข้อมูลนะครับเพราะนั่นคือเขาก็ยังเป็นคนที่ถือสิทธิ์ทุกอย่างอยู่ นะครับ เขาเขาบอกว่า Data เนี่ย ขอคือดีนะโอเคนะอันนี้ผมโอเค our data is for movement not for the money ก็ ไม่นะเออลืมพูดไปไอ้ฟอรัมเนี่ยโดนยึดไปนะครับไอ้ไอ้ Breach Forum เนี่ยนะครับหลังจากที่เขาแชร์มาไม่กี่วันหลังจากที่สิบห้าไม่กี่วันเนี่ย ทางทาง เอฟ บี ไอ อะไรเงี้ยเขาก็ตามจนเจอนะครับแล้วก็ยึดฟอรัมนี้ไปนี่ก็เลยต้องย้ายไปเป็นอ่าอะไรนะ nine near dot org ใช่ไหมครับตอนนี้ก็โดนอ่าบล็อกไปบ้างละในนี้ก็เป็น message ที่ดีนะนะเขาไม่ได้ต้องการอะไร นะครับแล้วก็ ถึงสปอนเซอร์ที่รัก <laughs> อันนี้เป็นเป็น message ถึงสปอนเซอร์นะครับ per our latest talk นะแสดงว่าเขาได้มีการพูดกับสปอนเซอร์ของเขานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ plan ที่คุณกะไว้เนี่ยมันไม่ใช่ความตั้งใจหลักของเขานะ นะครับก็คือมันเหมือนว่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะที่เขาบอกว่าเป็น dirty political นะครับแล้วก็ impact เนี่ยถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันมันก็คือเรื่องการเมืองล้วนๆเลยแหละนะครับ you think we met anonymously แต่ไม่หรอก คือปกติเวลาเจรจาเนี่ยนะครับเขาก็มักจะเป็น anonymous คำว่า anonymous คือคนเจรจาก็จะพยายาม คือสมมติเขาแฮกคนนี้ได้คนนี้ไม่ติดต่อตรงหรอกรัฐบาลไม่ติดต่อตรงหรอกจะผ่านผ่านตัวกลางนะครับเพราะนั่นคือปกตินะเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องใหม่ ไอ ดี ไอ ดี ใหม่ล็อกใหม่อะไรเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อมีการเจรจาแต่นี่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่หรอกคุณคิดว่า anonymous เหรอไม่ใช่เขารู้ว่าคุณคือใคร นะครับ แล้วก็อยู่ว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ข้างไหนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเขาแชร์แชร์ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยคนไทยรู้แน่นอนว่าคุณคือใครถ้าเขาแชร์ context ที่เขาพอรู้เนี่ยนะคนไทยเดาได้เลยว่าคุณคือใคร นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นกลับกลายเป็นว่าเกมมันกลับข้างแล้วว่าไอ้เขาดาวเดียวกันวันที่ห้าเมษายนเนี่ยจะเปลี่ยนไปละ นะครับก็ ให้ให้รีบติดต่อมานะมาเจรจาก่อนนะไม่งั้นเราจะเปลี่ยนเป็นแชร์ซะเองว่าคุณเนี่ยคือใคร นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะอันนี้อันนี้ฝากคนที่ไปกำลังไล่ล่าเขาอยู่นะครับ to to all those hunter นะครับก็คือลักษณะของเขาก็จะบอกเฮ้ยไอเขาเขาก็เห็นนะว่าคุณพยายามตามล่าอยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ถึงคุณทำไปนะครับเราก็จะพยายามมีทางหลบเลี่ยงทำอะไรได้เสมออันนี้ผมว่าก็เห็นว่าจริงนะนะครับว่า เพราะว่า ในพวกนี้เขาทำเขาทำเป็นระบบมากแหละนะครับเขาเราเราถึงเราไล่อะไรเงี้ยเขาก็มีทางออกเขาเสมอนะจะเห็นว่าเขามี message เนี่ยหาหลายกลุ่มเลยหาคนที่กำลัง ติดตามเขาอยู่นะครับหาคนที่เป็นสปอนเซอร์เขา นะครับอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ส่วนตัวผมรู้สึกเหมือนเปลี่ยนกลุ่มไงไม่รู้นะจากจากคนแรกที่โพสต์ในในบอร์ดแรกแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราคือต้องเรียนก่อนผมเนี่ยไม่ได้เข้าถึง เขาเรียกอะไรหลักฐานเบื้องต้นเขาเรียกอะไร first hand information น่ะนะผมผมไม่ได้เข้าถึงข้อมูลไอ้ตรงนั้นน่ะ ผมก็เลยบอกไม่ได้ที่ผมเห็นเนี่ยคือจะเป็นที่คนอื่นแต่นะแต่เคสเนี่ยน่าสนใจนะแต่ก็คือส่วนตัวเองนะคือผมผมค่อนข้างดีใจนะถ้าเขาบอกว่าเขาจะไม่แชร์ Data พวกนี้เป็น Public แหละ นะครับโอเคนะครับเรื่องราวพวกนี้ในแง่ของคนไทยเราเองเราคงทำอะไรไม่ได้นะได้แต่ภาวนาแล้วกันว่าวันที่ห้าเนี่ย ข้อมูลจะไม่ถูกหลุดออกมาจริงๆนะหรืออาจจะถูกหลุดไปแล้วเราก็ไม่มีทางรู้หรอกนะครับเราไม่มีทางรู้เลย นะครับแล้วก็เพราะงั้นคือตอนนี้ในแง่ของเจ้าของข้อมูลตัวเราเองเนี่ยให้ระวังเรื่อง scam ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึง call center นะผมพยายามเน้นย้ำเลย call center ทุกที่เนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนสคริปต์แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เปลี่ยนหรอกนะครับสคริปต์ในการยืนยันตัวตนว่าเขาว่าคนที่ติดต่อเนี่ยคือคนนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้พยายามเปลี่ยนสคริปต์ไอ้ข้อมูลที่ leak มาอย่าไปใช้ข้อมูลเลขบัตรประชาชนข้อมูลวันเกิดข้อมูลที่อยู่ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยอย่าใช้เด็ดขาด นะครับก็ตอนนี้เราทำได้แค่ว่าเรา ในแง่ของคนไทยเราคงทำได้แค่ภาวนานะครับว่าการเจรจาระหว่างเชื่อว่าตอนนี้มีรัฐบาลเจรจาเขามีกลุ่มที่เป็นสปอนเซอร์เจรจากับเขานะครับแล้วก็มีกลุ่มที่กำลังไล่ล่าติดตามสอบสวนเขาอยู่นะครับก็หวังว่ามันจะจบลงได้ดีแหละนะในแง่ของเราคือ Data นี่ยังไงก็หลุดไปแล้วล่ะนะอันนี้ค่อนข้างจริงจะหลุดจากไหนก็ให้เขาไปไปสืบสวนกันเองละกันนะว่ามันหลุดไปจากไหนนะครับก็รอดูวันที่ห้าละกันนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะลองลองดูในใน Facebook ThainetD นะถ้ามีอะไรผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังละกันนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนละกันครับครับขอบคุณและสวัสดีครับ